ตายนะตายนะ เฮ้ยช้างจะตายช้างจะตาย สวยเพื่อนโอ้ช้างก็มาเหอะจังหวะนี้ช้างก็ตายได้เหมือนกัน มาดิครับ จับอย่างนี้ก็โดนอยู่ดีนี่คือ skin เทลเป็นระดับ legend นะครับบอกเลยว่าสวยมากดูดูตอนยิง slow นะเป็นลูกธนูเลยคล้ายๆ skin ultimate เลยนะ โอ้ดู skill หนึ่งเทลดิโคตรสวยนี่ legend จริงปะเนี่ย โอ้แล้วไวโอนะ skin ultimate ไวโอนี่หงอยไปเลยนะครับ เจอ ultimate เจอเจอ ultimate เฉยเจอ legend ของเทลเข้าไปบอกเลยว่าสวยอยู่นะเนี่ย skill หนึ่งผมอยากเห็น ulti จะแย่แล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ช้างช้างจะตุยแล้วช้างจะตุยแล้วขอยิงต่อหน่อยเว้ยเออไม่มีตันโอ้โหจะตายจะตายสวยเพื่อน
Has been defeated.
ไปครับยิงเข้าไปครับบอกเลยว่าเทลเซตที่ผมให้ทุกคนเมื่อต้นคลิปนี้แรงอยู่นะท้ายเกมเนี่ยอเลเตอร์ skin Valor Pass ด้วยสวยนะอันนี้ก็สวยเหมือนกันเฮ้ยบีแจนมาทำอะไรอ่ะขอขี่หน่อยได้เปล่า เดี๋ยวเขาต้อง stun ผมแน่ๆ
ศัตรูเลย
ไอ้นั่นมันอยู่อะดิ โอ้โห ultimate มองไม่ทันเลยว่าสวยไม่สวย โอ้โดนจับว่ะ
ถอย
โดนยิง จะไปยิงคืนก็ยิงไม่ได้ <laughs> ระยะไม่ถึง ช้างได้มังกรไปวะ ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันค่อยมาใหม่จริงๆนะฮะดูยังไงก็คิดว่า ultimate แน่นอน ลองยิงอีกทีดิ สวยเนี่ยสวยชิบหายแม่ง nerf ultimate มาแน่เลย
ไวโอเลต
แล้วอยู่เยอะด้วยไงแล้วกูโดนจับคนเดียวได้ไงเนี่ย
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ค่อยอยากยัด skill เยอะเปลือง mana เพื่อนมาไม่ได้เล่น skill แม่งก็รีนานอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดูดิจะตายแล้ว
super creep กำลังถูกส่ง
สวยครับเทลได้ kill ช้างไปที่เรียบร้อย และอเลเตอร์ skill เคลียร์ creep อย่างไว ตอดป้อมเล่นก่อนแล้วกันเรา ตายไหมเมื่อกี้เออต้องตายแล้ว เอ้ยเกือบ สวนได้เวลาสวนขอสวนละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
สวนไม่เข้าเลยเว้ย แล้วตูเลนมาด้วย ulti ไปยัง ulti ไปแล้ว
An ally has been defeated.
ผมไม่ไหวว่าต้องกลับบ้านจริงแล้วเรียบร้อยไม่มีใครดูแลป้อม ขึ้นไปทำไมวะน่าเลนบนน่ะ ถ้าขึ้นไปเราต้องเอาป้อมบนให้ได้นะเราจะได้ไหมป้อมกลางเพื่อนอยู่สามคน ต้องได้มาแหละเฮ้ยไวโอ โอ้โหไม่มีใครเห็น ถอยเลยอย่างงี้ ไม่เห็นพอดี โอ้แล้วเลนบนนี่เดินโคตรเป็น family มานี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ห้าวนักห้าวอลิสเอาของผมไปกินซะแล้ว น่าจะได้ป้อมนะ ไม่ได้ละ มาวะ วาร์ปหนีทันไหมวะเนี่ย ต้องพุ่งผิดทางแล้วไอ้เหี้ยมันพุ่งไม่ผิดทาง สวยละ
Enemy onslaught.
<laughs> ต้องใส่แล้วเปล่าจังหวะนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้ช้างนี่มันยังไง
สลาย
私の歌に惑わされたのかしら。
โอ้ยเหลือครึ่งหลอด เรียบร้อย
Back.
นี่คือลูกศรของฉัน สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดา
อ๋อแล้วมันไม่กันให้กู
Been defeated.
คือต้องเปิดให้ใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าเปิดให้ก็เอาไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า อยากยิงนะแต่คือ เอาไม่ได้เลย
ฉันเห็นแล้ว
เฮ้ยช้างจะตายช้างจะตาย สวยเพื่อน
Have defeated an enemy.
โอ้ยอยากเอาต่อมากเลย
ถอยก่อน ถอย กำลังไปช่วย
ต้องไปช่วยนาคอสก่อนวะโหยืนตรงนี้ไหวไหมเนี่ย ตายนะตายนะสวยดีครับสวยดีครับ
An enemy.
ช่วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ช่วยได้แค่นี้จริงๆวะ
ฉันระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy dominating. Shut down.
ขอโทษด้วย
Enemy ultimate.
โอ้ต้องกลับแล้วไม่งั้นตาย ยิงใครดียิงใครดี
Your team has destroyed a tower.
ยิงใครดีครับยิงใครดีอเลเตอร์แล้วกัน
ช่วยดู
บิแจนมาวะ
นาครอส
An enemy has been defeated.
ฉันรู้สึกได้เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวยครับโหกว่าจะเข้า
Team has destroyed a tower.
รอนานมาก
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
เดี๋ยวไปยิงเลือดเอ้ยยิงคลิปเอาเลือดก่อน อ้าวมาอย่างนี้เรียบร้อย
Down.
จะเอาเพื่อนกูเหรอ บิแจนถึงกันหนีเลย ไม่ไปเอานาคอสแทนวะ ไอ้ยิงเอาเลือดก่อนแล้วกัน ช้างอีกแล้วช้างอีกแล้ว เอาไม่ได้วะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Your tower has been destroyed.
แล้วเกมก็ตึงซะด้วย
นี่คือลูกศรของฉัน
จับเหรอ จับเหรอ
You have defeated an enemy.
เจอฟิกยิงไปดิ
みんなの期待には背けないわ。
โอ้สบายแล้วเล่นงี้
ระวัง Dark Slayer ให้ดีโจมตี
เออเอา dark ดีกว่า นาคอสยังศูนย์หนึ่งอยู่เลย ทำเลนอย่างเดียวนะ ไม่ได้ไล่
An enemy has been defeated.
fight
Infinite Slayer has been defeated. รู้สึกได้ถึงพลัง Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โอ้ย เดินผิดทาง
An ally has been defeated.
โอ้ช้างก็มาเหอะ จังหวะเนี้ยช้างก็ตายได้เหมือนกัน โอ้โอ้โดนอะไรวะ
Ultimate.
โจมตี
An ally has been defeated.
อื้อหือยิงโคตรมันนะ
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
ยิงมันแต่ไม่ได้ใครเลยปะเมื่อกี้ มาดิครับ จับอย่างนี้ก็โดนอยู่ดี
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ต้องเอาป้อมนี้แทน
Your team has destroyed a tower.
ยิงโคตรมันอะมีคนยืนให้นี่คือแบบพระเจ้าแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้นาคอสโดนฆ่าไปแล้ววะ จบแล้วอย่างงี้ ไฟนี้ไม่รอดแน่
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ๆโอ้โห ไม่ได้ ได้แค่นี้จริง
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ๆบิแจนมาแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
私の歌に惑わされたのかしら。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทรงนี้ไม่ค่อยดีเลย
みんなの期待には背けない。
ถอย ใจที่มืดมน ถอย
สวยครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Bloodbath.
แกไม่มีหวังสักหรอก
An ally has been defeated.
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy ultimate.
นี่คือลูกศรของฉัน
โหช้างมาดิ
Shut down.
ยิงช้างกระจายอะ
Your tower has been destroyed.
ถอยโจมตี
เอาไม่ได้ด้วยดัก
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดา
พุ่มไม้ด้วย
ไวโอโดนใบไม่ต่อไม่มีใครต่อโหถ้าเวเลสเข้าเมื่อกี้ได้ไฟจบเลยเนี่ย
โจมตี Dark Slayer
เอาไม่ได้อะ
เคลียร์เลนก่อน
มาแล้วบีแจนมาแล้วหลังหลังหลังแตกหลังแตกทำอะไรเพื่อนผมคุณทำอะไรเพื่อนผมครับคุณบีแจน
Onslaught. An ally has been defeated.
นาคอใจไม่สู้เลยเว้ย
รับไปซะ
skill ก็หมดแล้วเนี่ย skill เราก็มีจำกัดนะเว้ย
An ally has been defeated. Dominating.
ขอโทษด้วยโจมตีป้อมศัตรูเลย
นาคอใจไม่สู้เลยอ่ะดูดิทุกคนสูญเสียเนี่ยมันขายของป่าทิ้งเลยเหรอวะโอ้โหสู้ใครไม่ได้เลยวะนาคอสเอาจริงดิวะชิบหายละไม่มี flicker ด้วยโอ้โหยี่สิบสี่นาทีให้ตายเหอะนาคอส
私の歌に惑わされたのかしら？
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้แล้วเอา dark อยู่
รวมตัว
ไม่ทันวะเฮ้ยสวยอลิสโอ้แจ๋วมากเพื่อนนายทำให้ทีมชนะไฟเลยไฟเลยจังหวะเนี้ย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไฟเลยครับจังหวะนี้อลิสทำให้เราได้ใช้แล้วมา ulti แปดวิครับพร้อมบวกทุกตัวอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยโอ้ยตาย
Legendary! Your team has destroyed a tower.
เก็บเลือดก่อนเว้ยสับของไม่ได้สับของด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ดูเงินตัวเองชนะแล้วทุกคนครับถ้าชอบเทลตัวนี้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมสุ่มได้เท่าไหร่ก็ลองมาคอมเมนต์ดูว่าได้คนละกี่เปอร์เซ็นต์ส่วนตัวผมได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้การทำช่องผมมากเลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.